สวัสดีผมต้นกล้าล่าท้าผี นี่เราจะมาล่าท้าผีที่โรงเรียนแห่งหนึ่ง เขาบอกว่ามันเฮี้ยนมากนะครับ เดี๋ยวเราลองไปดูกันว่ามันจะเฮี้ยนแค่ไหน เขาบอกมันมีรูปปั้นแปลกๆให้เราลองไปสำรวจดู เราเตรียมแบตเตอรี่ให้พร้อมมัน โอเค ไป ไปสิ เฮ้ย มาถึงแล้วไปเห็นรูปปั้นกันเลย ไหนเขาบอกมันขยับได้ มันก็แค่รูปปั้นกระจอกกระจอกนี่นะ โอ้ฝนก็ตกด้วยอากาศเป็นใจมากเลย อืมโรงเรียนตอนคืนก็บรรยากาศใช้ได้อยู่นะโรงเรียน แต่ก็ไม่เห็นมีอะไรเหมือนที่เขาบอกเลย แต่ฝนตกเราเข้าไปในตัวอาคารกันดีกว่า จะน่ากลัวสักแค่ไหนเชียว เฮ้ยมืดจังโอ้โห คือดับไฟไม่ได้เลยมืดมากอะ ไม่เห็นมีอะไรเรากลับดีกว่า มันก็แค่เรื่องเล่านะนะ เราไม่น่าเชื่อมาโรงเรียนตอนเด็กเลยฝนก็ตก แล้วก็เป็นไข้อีกแหละ เฮ้ย ถ้าเราจำไม่ผิด มันไม่ได้อยู่ตรงนี้นี่ หรือว่าเป็นตามที่เขาบอก เฮ้ยโอ้โหใช่แล้วชิบหายแล้ว ยังเจออะไรวะเนี่ยตาย เฮ้ย เฮ้ยชิบหายแล้วชิบหายแล้ว หายแล้วเข้ามามาตามมามาตามมาตามมาไฟฉายไฟฉายอย่าดับอย่าดับ ตามมามาตามมาตามมา มาไหมกันมาไหมมาไหม มาได้เปล่า มาได้เปล่ามาได้เปล่า เฮ้ย มันไม่ตามหรอกมันไม่ตามหรอก มันทำอะไรอ่ะ นี่มันคือหุ่นที่เขาบอกเหรอ มันหยุดนิ่งไปแล้วล่ะ เฮ้ย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยมาแล้วมาแล้วเฮ้ยนี่เรามาอะไรเนี่ย เอ้าเมื่อกี้เราอยู่ทางออกนี่หว่า ชิบหายแล้ว เอ้ย มาดักหน้ามาดักหน้า มาดักหน้าจะออกทางไหนเนี่ย เฮ้ยผมต้องออกไปทางเดิมเมื่อกี้ต้องวิ่งวนต้องวิ่งวน ต้องวิ่งวนต้องวิ่งวนไปตายแล้ว วิ่งมันดักหน้าดักหลังดักหน้าดักหลัง ไปนะไปนะ ไปไอ้ตัวนี้ก็มานี่ก็มาอย่าได้แต่นะไอ้ตัวหลังเฮ้ย ตัวหลังตัวหลังตัวหลัง ไอ้ไปไป ตามมาแล้ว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  ตามมาแล้วตามมาแล้ว อะไรไม่เอาอะไรเราจะตามไหนเราจะตามไหน เฮ้ยมันออกไม่ได้มันออกไม่ได้ เฮ้ย ในที่สุด อัปรอดแล้ว